ว่ากันว่าโลกของการออกแบบและสถาปัตยกรรมทุกวันนี้หมุนเร็วมากเลยนะครับคำถามคือ แล้วเราจะตามความรู้ระดับโลกให้ทันได้ยังไง ในตอนนี้เราจะมาสร้างชุดเครื่องมือสำหรับนักออกแบบและสถาปนิกยุคใหม่กันครับ เป็นชุดเครื่องมือที่จะช่วยปลดล็อกองค์ความรู้ที่ดีที่สุดจากทั่วโลก แล้วก็รู้วิธีนำมาปรับใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด เส้นทางของเราจะเริ่มจากการไปดูกันว่า ขุมทรัพย์ความรู้ระดับโลกเนี่ย มันเปิดกว้างให้เราเข้าไปตักตวงได้ขนาดไหน พอเรามีตรงนี้แล้วก็จะไปต่อกันที่เครื่องมือสำหรับการวิจัยเชิงลึก จากนั้นก็จะเปลี่ยนมาดูเรื่องของวิธีคิดที่จะช่วยให้เราทำงานอย่างชาญฉลาดด้วยกฎ แปดสิบทับยี่สิบ และสุดท้ายเราจะใช้ระบบเข้ามาช่วยจัดการกับความซับซ้อน ก่อนจะสรุปทั้งหมดเป็นชุดเครื่องมือที่พร้อมใช้งานครับ เอาละครับ มาเริ่มกันเลยที่หัวข้อแรก อยากให้ลองนึกภาพตามนะครับว่า โอกาสในการเข้าถึงความรู้ชั้นนำในปัจจุบัน มันมีมากมายมหาศาลขนาดไหน เชื่อไหมครับ ว่าตอนนี้เนี่ยมีคอร์สเรียนออนไลน์ฟรีๆจากมหาวิทยาลัยระดับท็อปของโลก มากกว่า แปดร้อยห้าสิบ คอร์ส ใช่ครับ ฟรีจริง ๆ ฟังไม่ผิดเลย ดูตัวเลขนี่สิครับฮาร์วาร์ดนี่นำมาเลย แต่ที่น่าทึ่งกว่านั้นคือ แค่สามมหาวิทยาลัยนี้รวมกัน ก็เหมือนมีห้องสมุดความรู้ขนาดยักษ์ ให้เราเข้าไปเลือกเรียนได้ตามใจชอบเลย คือถ้าเป็นสมัยก่อนนี่ เรื่องแบบนี้แทบจะฝันไปเลยนะครับ แล้วที่สำคัญมันไม่ใช่แค่คอร์สพื้นๆทั่วไปนะ แต่นี่คือวิชาที่แบบเจาะลึกเฉพาะทางเลย เอาไปใช้ทำงานได้จริง ๆ ลองคิดดูสิครับ ได้เรียนเรื่อง The Architectural Imagination กับ Harvard โดยตรง หรือวิศวกรรมโครงสร้างสะพานกับ Princeton โอ้โห มันคือความรู้ที่แบบอัปเกรด skill การออกแบบของเราไปอีกระดับเลยนะ โอเค พอเรามีแหล่งความรู้แล้ว เครื่องมือชิ้นต่อไปก็จะมาต่อยอดตรงนี้แหละครับ เพราะว่าการเรียนตามหลักสูตรอย่างเดียวมันเป็นแค่ก้าวแรกไง ถ้าอยากจะเป็นตัวจริงในวงการ มันต้องไปให้ลึกกว่านั้นครับ และจะรู้ได้ยังไงว่าข้อมูลไหนเชื่อถือได้คำตอบก็คือ ต้องมองหางานวิจัยที่มีสิ่งที่เรียกว่า peer review ครับ มันคืออะไร พูดง่ายๆก็คือ เป็นกระบวนการที่เอางานวิจัยชิ้นนั้นน่ะ ไปให้ผู้เชี่ยวชาญคนอื่นๆ ในวงการ ไม่ว่าจะเป็นสถาปนิกเก่งๆ หรือวิศวกรโครงสร้าง มาช่วยกันอ่าน ช่วยกันตรวจว่ามันถูกต้อง มีคุณภาพจริงไหม ซึ่งนี่แหละครับ คือมาตรฐานทองคำเลย ที่การันตีว่าข้อมูลนี้เจ๋งจริง เพราะฉะนั้นการที่เราพอจะดูออกว่า เออ วารสารไหนของจริง วารสารไหนดูไม่น่าไว้ใจ มันสำคัญมากๆเลยนะครับ มันเหมือนเป็นตัวกรองชั้นดีเลย ที่ช่วยให้เราแน่ใจได้ว่า ความรู้ที่เราเอามาใช้ เอามาต่อยอดในงานออกแบบของเราเนี่ย มันมาจากแหล่งที่ถูกต้องและเชื่อถือได้จริง ๆ แล้วข่าวดีก็คือ เรามีฐานข้อมูลเจ๋งๆ แบบนี้ให้ใช้ฟรีๆ เพียบเลยครับ อย่างเช่น คอ โด เอ เจ หรือ Science Open พวกนี้คือคลังสมบัติเลยนะสำหรับคนที่อยากจะค้นคว้าเรื่องใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องวัสดุที่ยั่งยืน เทคนิคการออกแบบล้ำๆด้วยคอมพิวเตอร์ หรือแม้กระทั่งการวางผังเมืองอัจฉริยะ ทุกอย่างอยู่ในนี้หมด เอาละครับ ตอนนี้เรามีทั้งความรู้ มีทั้งแหล่งข้อมูลวิจัยแล้ว แต่คำถามต่อไปคือจะเอาทั้งหมดนี้ไปใช้อย่างไรให้เกิดประโยชน์สูงสุด เครื่องมือชิ้นต่อไปนี่แหละครับ คือคำตอบ มันคือเรื่องของกรอบความคิดหรือ mindset นั่นเอง นี่เลยครับ หัวใจสำคัญของมันก็คือ หลักการที่เรียกว่า Pareto หรือที่หลายคนอาจจะคุ้นหูกันในชื่อกฎ แปดสิบ ยี่สิบ ผมว่ามันเหมือนเป็นอาวุธลับเลยนะ ที่ช่วยให้เราเล็งเป้าได้แม่นขึ้น คือแทนที่จะทำทุกอย่าง เราจะโฟกัสพลังงานทั้งหมดไปที่จุดเล็ก ๆ ที่สร้างผลกระทบได้มากที่สุด พูดง่ายๆก็คือ มันเป็นเทคนิคที่ช่วยให้เราหาให้เจอว่า อะไรคือส่วนน้อยที่สำคัญที่สุด อย่างในงานสถาปัตย์การเลือกใช้วัสดุหลักของอาคารนี่แหละ อาจจะเป็นแค่ไม่กี่อย่าง แต่มันส่งผลกระทบมหาศาล ทั้งกับต้นทุน ทั้งกับประสิทธิภาพการใช้พลังงาน เราต้องแยกไอ้เจ้าสิ่งสำคัญพวกนี้ออกมา จากปัจจัยอื่น ๆ ที่อาจจะดูวุ่นวาย แต่สำคัญน้อยกว่าครับ วิธีทำก็ไม่ซับซ้อนเลยครับ ก็คือ หนึ่ง. เราต้องรู้ก่อนว่าปัญหาคืออะไร สอง. ก็ไปเก็บข้อมูลมา แล้วก็มาจัดลำดับดูว่าอะไรส่งผลกระทบเยอะสุด พอเราเอามาพลอตกราฟปุ๊บ มันจะเห็นภาพชัดเลย อย่างในตัวอย่างนี้ เห็นไหมครับว่าแค่แก้ปัญหา สอง เรื่องแรก คือเรื่องบิลกับเรื่อง network ก็ลดข้อร้องเรียนไปได้ตั้ง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้ว ง่ายและมีประสิทธิภาพมาก ทีนี้พอเอามาปรับใช้กับงานออกแบบ มันจะเจ๋งมากเลยครับ ลองคิดดูนะว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของพลังงานที่อาคารหลังหนึ่งใช้ไปเนี่ย อาจจะมาจากองค์ประกอบการออกแบบแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เช่นอะไรบ้าง ก็อย่างทิศทางที่อาคารหันไป หรือชนิดของกระจกที่เลือกใช้ เห็นไหมครับ แค่เราใส่ใจกับเรื่องสำคัญไม่กี่อย่างนี้ตั้งแต่แรก ผลลัพธ์ที่ได้โดยเฉพาะเรื่องความยั่งยืน มันจะต่างกันลิบลับเลย โดยที่เราไม่ต้องเหนื่อยกับทุกเรื่อง มาถึงเครื่องมือชิ้นสุดท้ายในกล่องเครื่องมือของเราแล้วนะครับ ซึ่งชิ้นนี้จะมาช่วยรับมือกับความซับซ้อนของโปรเจกต์ต่างๆ ซึ่งแน่นอนว่างานออกแบบสมัยนี้ไม่มีอะไรง่าย ๆ เลย เรากำลังพูดถึงสิ่งที่เรียกว่า ระบบสารสนเทศ หรือ information systems ซึ่งต้องบอกก่อนว่ามันไม่ใช่แค่โปรแกรมคอมพิวเตอร์นะ แต่มันคือระบบนิเวศทั้งหมดเลย ที่ประกอบไปด้วยฮาร์ดแวร์ ซอฟต์แวร์ ข้อมูล แล้วก็คนที่ใช้งาน ลองนึกภาพบริษัทออกแบบที่ใช้โปรแกรมอย่าง BIM ทำงานร่วมกันบนคลาวด์มีระบบจัดการโปรเจกต์ ทั้งหมดนี้แหละครับ คือระบบสารสนเทศที่ช่วยให้ทีมทำงานได้ดีขึ้น และสร้างความได้เปรียบ พอมีระบบแบบนี้เข้ามาช่วย ในโปรเจกต์ใหญ่ ๆ ที่มันซับซ้อนมาก ๆ มันจะเปลี่ยนวิธีการทำงานไปเลยครับ ทีมสถาปนิกกับวิศวกร สามารถทำงานบนโมเดล สาม มิติเดียวกันได้แบบเรียลไทม์ไม่ต้องส่งไฟล์ไปมาให้วุ่นวาย ระบบยังช่วยวิเคราะห์ข้อมูลให้ด้วยนะ ว่าควรใช้วัสดุแบบไหนถึงจะประหยัดพลังงานที่สุด แถมยังช่วยคุมงบประมาณได้อีก ผลลัพธ์ก็คืองานดีขึ้น เสร็จตรงเวลา แฮปปี้กันทุกฝ่าย และทั้งหมดนั่นแหละครับ คือองค์ประกอบสำคัญ สี่ อย่าง ที่ประกอบกันขึ้นมาเป็นชุดเครื่องมือสำหรับนักออกแบบและสถาปนิกในยุคนี้
จะเห็นว่ามันไม่ใช่เครื่องมือที่แยกจากกันนะ แต่มันทำงานต่อเนื่องกันเป็นระบบเลย เริ่มจากการเข้าถึงความรู้ระดับโลกเป็นฐาน จากนั้นก็ใช้เครื่องมือวิจัย เพื่อเจาะลึกในเรื่องที่ทันสมัยที่สุด พอได้ข้อมูลมาแล้ว ก็ใช้หลัก แปดสิบ ยี่สิบ มาช่วยจัดลำดับความสำคัญ และสุดท้ายก็ใช้ระบบสารสนเทศ มาจัดการทุกอย่างให้เกิดขึ้นได้จริง
การผสมผสานที่ลงตัวระหว่างการเข้าถึงความรู้ที่ไร้ขีดจำกัด กับกลยุทธ์ในการลงมือทำอย่างชาญฉลาด นี่แหละครับ คือสิ่งที่มอบพลังให้กับคนทำงานสร้างสรรค์ทุกคน ในการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ ๆ ขึ้นมา ทีนี้คำถามสุดท้ายที่สำคัญที่สุดก็คือ เมื่อมีเครื่องมือทั้งหมดนี้อยู่ในมือแล้ว ผลงานชิ้นต่อไปที่จะถูกสร้างขึ้น คืออะไร